กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่กับผมนะฮะเกมใหม่มาแล้วล่าสุดนะฮะแต่เป็นแนวตั้งนะครับผมก็ชื่อเกมว่า Xeno Summoner War Summoner เนาะไม่มี War นะ <laughs> ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะก่อนจะไปดูคลิปนะฮะ เราก็ มาจะได้ไม่พลาดข่าวสารมาลุยเลย ผมไม่ได้เล่นก่อนแต่อย่างใดมีภาษาไทยนะครับมันดีตรงนี้แหละนะฮะ แล้วตัวละครมันน่ารักนะฮะเห็นไหม มันก็มาถึงก็บอกว่ากด skill ตรงนี้นะกดตามที่เขาบอกไปนะ skill อัตโนมัติเลยนะ เห็นไหม มันจะใช้ skill บนหัวมันนะอัตโนมัติเลยนะฮะ ถ้าอยากเล่นเองก็ได้นะ ถ้าเล่นเองก็นี่กดมืออีกเลยนะ รอ cooldown นะฮะเห็นไหม ประมาณนั้นนะ นี่กดปุ๊บ นะ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บนะ ปุ๊บใช้ skill นะต่อเนื่องไปเลยนะ แต่ถ้ากด auto มันจะง่ายเพราะ idle เนาะ มันก็จะบอกนั่นคือแม่ชีผมสีบลอนด์นะก็แปลดีอยู่นะ ผู้กอบกู้โลกท่านฟื้นแล้วเหรอขอต้อนรับเข้าสู่โลกของเราตอนนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้นมาแอบแดดมาอาบแดดยามเช้ากันเถอะนะประมาณนั้น ผู้กอบกู้โลกกำลังเรียกข้าอยู่หรือนี่ ผู้กอบกู้โลก <laughs> เราอะเดี๋ยว ก็มาอ่านในเรื่องดูนะเป็นภาษาไทยก็น่าสนใจมากเนาะ มีแค่ตอนนี้2เซิร์ฟอยู่เลยเนาะ คนโหลดแค่500คนอยู่เลยนะตอนนี้ใครอยากทดสอบก็มาได้เลยครับผมเนาะ ใน store ไทยได้เลยครับผม ใครอยากลองเล่นก็จัดมาเลยนะ ฮะ ให้กดเปิดกระเป๋านะเขาบอกมันดีตรงที่มีภาษาไทยนะ idle แนวตั้งมีคนชอบเล่นเยอะนะผมสังเกตดูอ่ะ แล้วมีแนวตั้งนะแล้วเป็นภาษาไทยด้วย คนก็เล่นแบบสบายเลยตอนนี้ โอเค กดเข้าทันทีนะเข้าทับทันที มันเข้าได้หลายคนนะ ก็จะมีตัวกากๆอยู่เนาะอะไรเงี้ย แล้วก็บันทึกตัวละครไว้นะบันทึกตัวละครสำเร็จแล้วเรากลับไปที่หน้าเดิมเนี่ยกดกลับไปที่หน้าเดิมนะฮะ กดตรงนี้หน้าหลักนะฮะ ผู้กอบกู้โลกที่รักการแนะนำเบื้องต้นได้สิ้นสุดเพียงแค่นี้หลังจากนี้คุณต้อง ไปหาลูเคียเพื่อฟังคำอธิบายต่อไป ทำ quest ไปนะฮะ ฉากสวยมาก ตัวละครสวยไม่ใช่อะไรหรอก นี่มาถึงก็ตัวละครน่ารักมาเลยโป๊ะแปะโป๊ะแปะโป๊ะปะ skill อัตโนมัตินะฮะ กดคูณ2ได้ยังนะฮะคูณ2ต้อง เนี่ย ใครเป็นใครก็ดูเอาเองนะฮะลงตัวละครได้5ตัวนะฮะไออย่างเยอะนะผม เราก็ได้ของและ EXP มานี่เรามีลูเคียตัวนี้ตัวเดียวนะที่เป็นSR นะครับผม เสพในเรื่องได้นะแปลดีเนี่ยลูเคียค่าที่นี่คือที่ไหนนี่ เรามีลูเคียเนี่ยตัวนี้คอยช่วยนะ ผู้กบกู้โลกกดที่นี่ตีบวกฮีโร่อ้าว นี่ไง มองไม่เห็นแล้วก็อัพลูเคียไปนะฮะอัพดาว ยืนยันนะฮะ นี่มีอัพ skill ทันทีด้วยนะฮะเฮ้ยภาษาไทยเล่นง่ายท่าน อ่ะออกไปนะฮะ เหมือนเกมทั่วไปที่มันแนะนำให้เรา เข้ามาอัพตัวละครนะมี7วันเดี๋ยวยังไม่แนะนำ มันยังไม่ปล่อยเรานะใน quest รับ quest ไปนะฮะ ตัวละครสวยเนาะ รับ quest ไปนะฮะ นี่ลูเคียอยู่ตรงกลางแถวหน้าสุดเลยนะฮะ คูณ2ยังกดไม่ได้ ชนะแล้วครับง่ายไหม ง่ายแล้วมีภาษาไทยเล่นได้สบายเล่นเพลินๆช่วงไหนไม่มีเกมไหนมาก็เล่นเกมนี้ไปนะ <laughs> แต่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างเลยครับผมแม่ง บ้า My Academy ครับผมทำ ID ไว้6 ID แล้วนะ นี่ฮะ นี่ครับโป๊ะปะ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 ไปนะ ก็ดีอะต่อสู้เองแล้วก็ตัวละครมันน่ารัก ตอนนี้ตัวละครที่สวยๆก็ ยังไม่ โดนใจผมนะฮะผมชอบตัวดาบซามูไรนะแต่ตัวนี้มันก็เป็นแม่ชีที่น่ารักแล้วก็บึ้มด้วยนะฮะ นี่ตัวดาบนี่เท่ดีว่ะ เดี๋ยวรอว่า ผู้กอบกู้โลกเราไปดูปราสาทลอยฟ้าด้วยกันไปนะฮะ นี่สมาคมเห็นสิ่งก่อสร้างที่สูงนั่นเปล่านั่นคือสมาคมพันธมิตรของเรารีบไปดูกันเถอะนะฮะ อย่าบอกนะเข้าสร้างกิลด์ได้เลย ดูแลผู้จัดการ quest รายวันอ๋อ quest รายวัน โอเค น่ารัก นี่ฮะฟาร์มป่า เรามาถึงฟาร์มป่าของคุณแล้วดูซิว่าพื้นที่เหล่านี้ ไว้ทำอะไร อย่าบอกนะเพาะปลูกได้นะเอ้ยไอเดอร์นี่เจ๋งว่า ต้องเลือกปลูกต่อเนื่องก่อนเพื่อสะดวกความในการปลูกนี่ เจ๋งว่าปลูกต้นไม้ได้ด้วยนะฮะ การปลูกเสร็จสิ้นหมดแล้วเรามาดูวิธีการอัพการ์ดฟาร์มป่ากันเถอะอัปเกรดฟาร์มป่าอ๋อนี่ ฟาร์มป่าอัปเกรดตรงนี้ได้นี่ไงใช้เพชรใช้ทองก็ได้ โอเค เข้าใจแล้ว ฟาร์มสัตว์ด้วยโอ้ ไอ้แม่งสุดยอดเลยว่ะให้อาหาร โปรด ติ๊กเลือกสัตว์เลี้ยงต่อเนื่องเพื่อความสะดวก นี่ไงกด back นะฮะ back ตรงนี้นะแล้วก็ เลือกเอานะฮะ การเลี้ยงเสร็จสิ้นทั้งหมดเรามาใช้ item เร่ง speed กัน นี่ไง ใช้น้ำยา พวกลูกเติบโตขึ้นแล้วหลังจากนี้ก็รอให้พวกมัน โตเต็มวัยโอเค เวิร์กช็อปมีอะไรฮะแนะนำหมดเลย พลังกายความสำคัญต่อการผจญภัยมาก สูตรแปรรูปนะฮะอ๋อซื้อพลังกายเนี่ย สร้างได้ด้วย อ๋อสร้างซาลาเปาได้ด้วยนะ อุ้ยหมวดเยอะแยะมากมายนะ สูตรแปรรูปสุดหล่อหล่ออาวุธได้ด้วยอีกตีดาบได้อีกนะฮะ ผมรู้สึกว่า idle นี้ไม่ได้ธรรมดาแล้วนะ ไม่เหมือนทั่วไปเลย <laughs> idle อะไร มีให้ เลี้ยงสัตว์แบบปลูกพืชด้วยนะแล้วก็ craft อาวุธนะแปรรูปด้วย กดติดตั้งทันทีนะเห็นไหม ติดตั้งสำเร็จโอ้สอนดีมากเนี่ย ถ้าไม่มีภาษาไทยนี่แย่เลย ผู้กอบกู้หลังจากเตรียมพร้อมแล้วให้เราเดินหน้าสำรวจได้เลย ต่อสู้นะฮะ ผลตอบแทนแมป นี่ฮะ เมื่อความคืบหน้าถึง100จะสามารถขยับได้นะฮะไปแผนที่ ผู้กอบกู้โลกท่านเห็นโลกอันกว้างใหญ่ไพศาลไหมโอ้ มีแผนที่โลกด้วยว่ะเริ่มการสำรวจ เฮ้ยทุกท่านนะ อย่างแจม มีขุดอะไรด้วยเนี่ยเริ่มสำรวจขุดลงขุดแร่นะฮะ นี่คือตั้งค่าเหตุการณ์สำรวจคุณ โอ้โหเยอะมากนะ มีสำรวจโลกหาของด้วย เจ้าหญิงเจสซี่ไป quest นี่เรียบร้อย โอ้โหเกมมันดีมากท่าน มีสำรวจหาของมีปลูกผักมี ทำฟาร์มนะฮะ เพิ่งเคยเห็นไอเดนทำฟาร์มอ่ะ <laughs> เจ๋งดีครับผมเจ๋งดี แล้วก็มี quest รายวันนะ นี่ฮะ รับ ไปรับ ถ้ามีสีเหลืองข้างล่างรับได้นะ โอเค รับนะฮะ ฮีโร่รับ แนะนำเปิดกระชายยังจ๊ะน้องคนสวย เช็คอิน เช็คนะฮะรับ รูปแบบ gameplay ก็เหมือนที่มันตีอัตโนมัติอะเนาะแต่ว่าเราก็ พยายามอัพตัวละครนะฮะช่วยเขานะฮะ ล็อกอิน7วันได้อะไรนะฮะได้เศษตัวละครตัวนี้นะฮะ นี่รางวัลที่7ได้เศษตัวละครตัวนี้อย่างเท่เลย คู่มือต่างโลกรับ แจกอะไรอีกไหม ยังไม่รู้ว่าที่เปิดกาชาอยู่ตรงไหนนะครับผม quest รับ เดี๋ยวเล่นด่าไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ อ๋ออันนี้เริ่มสำรวจ อัตโนมัติ ส่งเลย ต่อสู้ มาแล้วนี่ ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะประมาณนี้ครับโจมตี คูณ2ยังไม่เปิดนะ เปิดช้าอยู่นะ ก็เป็นว่า เป็นไอดอลที่ น่าเล่นมากนะผมว่าแนวตั้งแล้วก็ มีทำฟาร์มทำนู่นทำนี่เนี่ยเพื่อนๆก็ลองมาเปิดระบบเยอะๆระบบมันค่อนข้างจะเยอะมากนะ แล้วดีตรงที่ว่ามีภาษาไทยนะฮะ แปลค่อนข้างจะดีด้วยนะฮะ นี่มันพอเจอศัตรูมันจะโจมตีไปเรื่อยๆครับผม มีรางวัลรับไป หน้าหลัก ร้านเหล้า กองทุนเติบโต มันแจกฟรีนะเนี่ยนะ ปราสาทลอยฟ้า quest ร้านเหล้านี่เป็นกาชาหรือเปล่าใช่เลยครับร้านเหล้าเป็นกาชานะฮะ แจก10ใบแจก1ใบนะเปิดได้10ครั้งนะฮะอันนี้นะฮะ เราก็เปิดเลยครับผม การันตี SR 1ตัวด้วยนะ เฮ้ยซาสึเกะมากินะฮะ ดาบแล้วมีปีศาจอยู่ด้านหลังด้วยนะเนี่ยเป็นเหมือนปีศาจอยู่ด้านหลังนะฮะ ดูได้ SR สวยมาก ได้ซ้ำ ว้าว ได้ตัวละครนะไปดูฮีโร่ก่อน นี่ไง เปลี่ยนได้ไหม มันบอกเราจัดทีมอยู่นะแต่ผมจำไม่ได้จัดยังไงนะ นี่ เอาออกไปเลยพวกตัว R นะ แนวหน้าต้องเอาตัวนี้ นี่ผม บันทึกตรงนี้ ขอความช่วยเหลือก็ได้ตรงนี้นะแต่ยังใช้ไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวไปดู gameplay ตัวใหม่ของผมกันนะฮะ อีโคตรเท่ครับดาบซามูไรผมได้จริงๆด้วยนะฮะ ผมชอบดาบซามูไรมันได้จริงๆว่ะ อันนี้มันเก็บอัตโนมัตินะ ต่อสู้ไปทางไหนวะเข้าสู้กับบอสก็มีนะ อ๋อต้องชนะก่อน ถึงจะสู้ได้ แล้วต่อสู้ก็คือร้านอันนี้ก็ต่อสู้ไง แต่ทำไมมันไม่ส่ง quest มา แผนที่พันธมิตรป่าและสิ้นสุด เฮ้ย ผมถึงไหนแล้วเนี่ย ปวด ต้องสำรวจทวีปอันนี้ก่อนเนาะต่อสู้อย่างเงี้ยเหรอ ทำไมเราต่อสู้แบบ เหมือนตอนแรกไม่ได้วะ อย่าบอกนะว่ามันเดินไปเรื่อยๆของมันเอง มาดูก่อน นี่กด ATK ต่อสู้ครับผมจะได้เห็นดาบเรา จะเห็นท่าไม่ตายนะ ประมาณนี้ครับผม ผมนึกว่าอะไรนะต้องกด ATK หรือกดข้ามก็ได้นะฮะ ถ้าเราข้ามผ่านมันก็จะผ่านได้ถ้าข้ามไม่ผ่านต้องมาเล่นเอานะ เนี่ยก็ประมาณนี้ครับไอเดนนะแต่มีระบบหลากหลายมากนะมีฟาร์มนู่นฟาร์มนี่เนาะ นี่ถ้าไม่ตายเป็นซามูไรด้านหลังนะผมรู้แล้ว ต่อสู้คือจะเล่นมือก็ได้จะอะไรก็ได้นะมันจะเดินสำรวจของมันเองนะฮะ เนี่ยจนต้องสำรวจจนจบนี่เลยนะฮะจบถึงขวามือสุดนะนี่ตัดไม้ผ่านทาง เราจะตัดก็ได้เห็นไหม เนี่ยมันจะเดินเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหมจนแถบเต็มก็จะผ่านทวีปนี้ทวีปนี้ นี่ผ่านได้นะเห็นไหม ถ้าเจอตัวละครที่เราชนะได้ก็จะผ่านได้เหมือนกันนะ เปิด นี่ อันนี้ผ่านไม่ได้ต้องเปิดนะฮะนี่พอถึงปุ๊บก็กดรับของได้นะฮะ อันนี้ต่อสู้ก็ได้หรือจะผ่านก็ได้เห็นไหม เอาแล้วครับมาประมาณนี้แล้วกันนะเกมน่าสนใจมากนะฮะ ยังไงก็มาลองเล่นดูกันได้เนาะมีระบบต่างๆภาษาไทยเยอะแยะมากมายนะฮะ เมลไม่ได้แจกอะไรนะ ยังไงก็เอาไปเล่นกันแล้วกันนะลิงก์โหลดทิ้งไว้ใต้คลิปนะยังไงก็ ฝากกดไลค์กด subscribe จะได้ไม่พลาดข่าวสารเกมใหม่ต่างๆนานาเนาะ ยังไงเจอกันใหม่นะสวัสดีครับ